กลับมาอีกครั้งกับอภิสิทธิ์แห่งความสุขไม่รู้จบ เฉพาะสมาชิก OPS White Card และ OPS Gold Card เท่านั้น ความพิเศษที่ 1 คุ้มยิ่งขึ้น e-คูปองจาก promotion ไลน์ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม รับสิทธิ์ส่วนลด 35% ภายในวงเงิน 2,000 บาท วันนี้ถึง 30 กันยายน 2558 ความพิเศษที่ 2 ต่อที่ 1 ซื้อสินค้าครบ 500 บาทสุทธิลุ้นจับคูปองส่วนลด 30-50% ต่อที่ 2 ซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทสุทธิ รับเพิ่มฟรี ผลิตภัณฑ์ Cleansing Foam หรือ Cleansing Gel 1 ชิ้น ความพิเศษที่ 3 เมื่อใช้สิทธิ์จากส่วนลดคูปองครบ 1,000 บาทสุทธิ รับฟรีร่ม Happiness Story มูลค่า 300 บาท ความพิเศษที่ 4 คะแนนสะสมมีค่าแลกรับสินค้าฟรี คุ้มสุดคุ้ม 50 คะแนนบวก 500 บาท รับเพิ่มฟรี สินค้ามูลค่า 700 บาท 100 คะแนนบวก 1,000 บาท รับเพิ่มฟรี สินค้ามูลค่า 1,800 บาท 150 คะแนนบวก 2,000 บาท รับเพิ่มฟรี สินค้ามูลค่า 3,400 บาท 200 คะแนนบวก 3,000 บาท รับเพิ่มฟรี สินค้ามูลค่า 5,000 บาท 250 คะแนนบวก 4,000 บาท รับเพิ่มฟรี สินค้ามูลค่า 6,600 บาท อภิสิทธิ์แห่งความสุขไม่รู้จบกับ 4 ความพิเศษ We Love OPS เฉพาะสมาชิก OPS วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2558 เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.orientalprincesssociety.com